มงมงกวงหรือว่า ยังดูยังดูไม่ออก ใครนำใครนำ ดูดิเจิมใจเจิมใจทำไมมันขาอ่อนเจิม ทำไมขาอ่อนนะโอ้เจิมอัดเข้ามาแล้วครับ อ่าเชี่ยวเหลียงหมุนเชี่ยวเหลียงนำมาปลัดแพ้ ม่วงกวงต่อแบบแข็งแรงสบายสบาย ตอนนี้เจิมใจอะไร แต่ห้าขวดนะไม่ใช่ห้าขวด ได้ลงมาแล้วยืนรับเลิก นะครับได้เข้าไปยืนรอแล้ว ขึ้นผ่านรอบสี่ทีมสุดท้ายทุกปี
การแข่งขันพายเรือ ทอแพ
คู่นี้อยู่สามไม่ทิ้งนะครับ โอ้ยคู่นี้กันดีๆครับคู่นี้คู่นี้สุดสีคู่นี้อยู่ คู่นี้อยู่ คู่นี้นิดเดียวเดียว ป่าไม้กับขุนรองครับ คู่นี้อยู่ ป่าไม้ ป่าไม้อยู่ ถึงเราต้องไม่ยอมไม่ยังไม่ถึง ไปถึง อ๋อถึงรอขึ้นทำไปแก้ว ดูนี้เอาเอาอยู่เปล่า เดี๋ยวแข็งตังไว้ก่อนแข็งตั้งหลักไว้ก่อนสูง อยู่ในลำน้ำนี้อยู่ที่จะเข้าข้อนั้นเข้าก็ได้ อยู่ที่เอาขุนรองได้เข้า เอาป่าไม้อยู่กลางขุนรองได้ร่องน้ำแดงข้าม ตอนนี้ขุนรองขุนรองขึ้นไป ขุนรองขึ้น อ๋อ ขุนรองบริษัทขึ้นฝั่งไม่เอา ดูไหมนะครับ ร้อยหนึ่งทุกที่เราทุกอย่าง ไปเข้าไปเข้า เข้า รอครับโอ้ เข้าไปแล้ว ขอเสียงปรบมือให้นักกีฬาทั้งคู่นะครับผู้ที่สุดมากๆอยู่ท้ายๆแต่ได้ไล่เข้ามา ตอนนี้หนึ่งลำแพ ราชสีห์บ้านนานำไปหนึ่งลำแพ แต่อยู่ในร่องน้ำที่หนักกว่า ราชสีห์บ้านนานำไป เกียรติรู้สึกว่าตั้งลำแพได้ตรงกว่า หมู่สี่ออกข้างได้ลำแพ นำมาหนึ่งท่อนของลำแพนะครับ หมู่สี่ก็ไล่มายังเบียดยังอยู่ด้วยกันยังทิ้งห่างกันไม่ได้ ถ้าออกไม่ได้ออกห่างนะครับ หมู่เจ็ดหมู่เจ็ดพยายามพยายามที่จะหาออกไป หมู่สี่ก็เป๊ะเข้าไป ผู้ที่ทีเดียวครับผู้ที่ทีเดียว หมู่สี่ขุนรองยังตามอยู่ หมู่สามย่างยาว ทิ้งออกไป หายใจต่อครับคุณหัวเที่ยว คู่ขี้กันที่เดียว คู่ขี้กันที่เดียว เสียดายที่มันได้ขันห่างนิดนึงยังยังไม่ผ่านไปได้ต่อย่างยาวดำใครจะกระชากลูกไปอ๋อ ย่างยาว โอ้ เจิมใจเจิมใจก็ตามได้ดีกว่า เจิมใจดูที่ว่าจะไปขึ้น ขึ้นหัวเติบ ขึ้นน้ำเที่ยวเป็นยังไงเจิมใจ ปีที่แล้วผิดหวังปีนี้ไม่เอาบอก โอ้จะขึ้นได้ไหม จะขึ้นได้ไหมครับดีแต่ว่าปิดทางรถน้ำได้ ราชสีมาตาพยายามเบี่ยงออกเบี่ยงออกออกเลยจะขึ้นทางตก เชิงใจเชิงใจ หมู่เจ็ดเที่ยวเหลียง หมู่เจ็ดเที่ยวเหลียง ขึ้นไปได้ครับขึ้นไปได้ หมู่เจ็ดเที่ยวเหลียงครับ หมู่ เจ็ดเที่ยวเหลียง ขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมครับ